เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดีคุณลุงคุณป้านะครับโดยเฉพาะท่านที่ค้าขายตาม ตลาดนัด แล้วก็ท่านที่มีเงินนะครับเป็นเงินสดไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตร ผ่านมือนะครับครูโด่งยังเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่มีทั้งเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตรผ่านมือเนี่ยบาง เหรียญ มีมูลค่าสูงหลายคนไม่ทราบนะครับช่องครูโด่ง Coin จะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน คลิปนี้ EP นี้ครูโด่งบอกได้เลยนะครับใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้สำหรับเหรียญนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาดูด้านบนนะครับมาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin แล้วก็มาที่ โด่ง SC 2375ซึ่งเป็น LINE ID แล้วก็จะมี QR Code ทิ้งเอาไว้ให้นะครับยังยืนยัน เหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งรับซื้อแน่นอนเพียงแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องเข้ามารับชมแล้วก็มาทำความเข้าใจกันนะครับเพราะว่า จะมีข้อมูลแล้วก็มีการอธิบายให้คลิปนี้ EP นี้ไม่ยากเลยนะครับใครมีเหรียญ5บาท 5 บาทที่เราใช้กันอยู่นะครับของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยดูเพียงแค่ปีพ.ศ.ครูโด่งรับซื้อเลยปัจจุบันก็รับซื้อสูงสุดอยู่ที่ 4,000 บาท ก็ลองดูนะครับไม่ยากเลยนะครับเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อนะครับดูตรงนี้เลย เหรียญ ที่ครูโด่งรับซื้อนะครับปี 2540 เหรียญปี 2540 นะครับปีเดียวเลยรับซื้อ 3,000 ถึง 5,000 3,000 ถึง 4,000 บาท ปัจจุบันก็ราคาลงมานะครับสำหรับเหรียญพศนี้ร้านใหญ่ๆก็ประกาศรับซื้ออยู่ที่ 3,000 บาทของครูโด่งก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ 3,000 4,000 ก็ซื้อมาเก็บเอาไว้ถ้าเกิดใครมีแล้วก็อยากจะแบ่งปันก็ยินดีนะครับครูโด่งก็ยังรับซื้อนะครับดูเพียงแค่พศเท่านั้นเองปี 2540 มีจริงรับซื้อจริงแน่นอนคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.